เอามาละโว้ย เอามาละโว้ย มาแต่ของเขาของเรามาหายหน้าตะละลา ใครมีมะกรูดมาแลกมาดันใครมีมะทันมาแลกกับต้องใครมีไม้บ้องมาแลกกันตะละลาโอ้ยอา เอามาแล้วโว้ยมาแล้วมามาแล้วโว้ยมาแล้วมาแขกของเขาของเราหายหน้าตาลา ตัวน้องเป็นหญิงตัวพี่เป็นชายตัวน้องเป็นหญิงตัวพี่เป็นชายมาลำคุณยายกันคนละตั้งยืนบ้างนอนบ้างก็ไม่เห็นแปลกมาลำท่าแขกจำปึ๊ดจำปึ๊ดมาลำท่าแขกจำปึ๊ดจำปึ๊ดตาลา โอ้ยฮ่า
งานบุญเดือนสิบส่งตายายครับ วัดลาดนุกูลหรือวัดควนพลี ตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ไม่เรากลับไปทีเดียว
ทำบุญตายายอุทิศส่วนกุศลไปแล้วทำบุญตายาย
มันไปถึงไปอะไร
ไหนหมับเราอยู่ไหน
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ของหมูหกทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เขาได้อันนี้
อ๋อหมับของหมู่หก
ที่ดำเป็นคืน
นี่หมับของหมู่หก
หนึ่งสองสามสี่ห้ามับเราเป
โอ้ ทำมาทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ของหมู่หก สวย นี่แม่งานอยู่นี่แม่งาน หมู่หกทำทำรับ เออช่วยเพจช่วยช่วยช่วย นี่สำหรับปิ่นโตนะมากันคนละเต้าคนละเต้า เก็บส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อแม่พ่อยาตายาย ผู้หลวงรับ นะครับเป็นวัด